เราก็ไปเรียนทุกรอบนะคะ ที่เขาเปิดสอนนะคะ เข้าซูมตลอดนะคะ9 โมงก็จะมีแม่ทีมเรียกเข้าซูมนะคะ ก็จะมีมาบอกว่าถ้าคุณไม่เข้า คุณจะพลาด คุณจะทำเงินล้านหล่นหาย คุณจะทำเงินแสนหล่นหาย ซึ่งเราเข้ามาตลอด เรารู้สึกว่ามันไม่มีอะไร เหมือนมาปลุกให้เราเข้าไปฟังอยากรู้อยากเห็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าจะสินค้าตัวนี้สมมติอย่างตัวครีมนะคะ ขาย 99 990 แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกหรือว่าเรานี่ก็อยู่ประมาณ 1,500 ค่ะ คือ 5 คนก็ล้านกว่าบาทอะค่ะ
เราได้อะไร
เราได้ตำแหน่งเป็น Gold Dealer
แล้วมีเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็จะได้ส่วนแบ่งจากการที่กำไรมากขึ้นนะคะ จากเดิมเหมือนแบบว่าต้นทุนนะคะถูกลงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะ
ขอสัมภาษณ์ด้านหน้าเลยน้องเจมส์ พาผู้เสียหายไปเลยด้านหน้าด้านหน้า ไปเลยพี่เจมส์ไป น้องเจมส์มาอีก5 นาทีเดินไปถึงพอดีอ่ะ เดินไปเลยแถวหน้ากระดานไปเลย
พี่เสื้อดำ น้อง เข้ามาเอ้ยน้อง พี่เสื้อดำ
พอไหมพอไหม รอช่องหนึ่ง พอไหมพอไหม น้องเจมส์น้องเจมส์พาผู้เสียหายมาทำอะไรเยอะแยะวันนี้ครับ
ครับ วันนี้นะครับในนามมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับก็ได้พาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากการเข้าไปร่วมธุรกิจกับบริษัท แห่งหนึ่งนะครับ ผู้เสียหายที่มาในวันนี้ประมาณ 20 คนนะครับโดยประมาณแต่ว่าคนที่รวมอยู่ในกลุ่มเราเนี่ยมีประมาณ 500 คนนะครับบางท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเพราะว่ากระทันหันบางท่านอยู่ต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยนะครับเพราะว่า เห็นในเรื่องของคำสั่งของท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านที่ 15 นะครับบิ๊กต่ายเนี่ยนะครับท่านได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาดูแลเรื่องนี้นะครับโดยให้ปคบเป็นเจ้าภาพนะครับวันนี้เราก็เลยพาผู้เสียหายนะครับเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับในประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนี้ว่าเหตุใดธุรกิจขายตรงธุรกิจเครือข่ายถึงทำให้เกิดผลกระทบกับประชาชนจำนวนมากแบบนี้บางคนนะครับที่ได้ข้อมูลมา ขายของก็ไม่ได้นะครับถูกชักชวนเข้าไปเรียนแล้วก็ไปชวนเขาไปขายของบางคนเป็นคนเกษียณนะครับ เข้ามาร่วมลงทุนเป็นเงินก้อนสุดท้ายบางคนได้ยินข้อมูลมาว่าหมดเนื้อหมดตัวคิดสั้น วันนี้ก็เลยพาผู้เสียหายมาให้ตำรวจให้ข้อมูลนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่จะร่วมกันหาทางออกในประเด็นนี้ วันนี้เราไม่ได้บอกนะครับว่าบริษัทนี้ดำเนินการเป็นอย่างไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือประชาชนได้รับความเดือดร้อน เราได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้มาตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ มีกลุ่มผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งเดินทางเข้ามาหาเราแต่ตอนนั้นเราบอกว่าให้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเอาไว้ก่อน จนมาถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัย ที่จุดพลุในประเด็นนี้ขึ้นมาทำให้ผู้เสียหายกล้าที่จะออกเดินทางแล้วก็มารวมตัวกันในวันนี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับได้สอบถามกับผู้เสียหายที่เขาเดินทางมาในวันนี้ว่าเขาเดือดร้อนยังไงเขาถึงรวมตัวกันมาวันนี้และเขาเลยมาพบตำรวจในวันนี้อ่ะเดี๋ยวตัวแทนมาเล่าหน่อย ให้ฟังหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะเริ่มจากการ
มาตรงกลาง ดังๆหน่อยใส่แมส
ค่ะเริ่มจากการเห็นตามโฆษณาทีวีหรือว่าหลายๆรายการที่ออกอะค่ะหรือ ad โฆษณาเฟซบุ๊กอะค่ะ สอนออนไลน์ฟรี50ท่านแรก100ท่านแรกนะคะหรือว่ายิงหรือว่าสอน99 98อะค่ะก็คือเราเห็นมาผ่านหูผ่านตาเยอะมากช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลังโควิดซึ่งรายได้ไม่พอกับรายจ่ายเราหาอาชีพเสริมที่จะมีรายได้เพื่อมาเลี้ยงครอบครัวเราก็เลย สนใจลงเรียนนะคะสมัครเรียนนะคะก็คือ2วันแรกเขาก็จะสอนเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะคะแต่วันที่3เนี่ยก็จะมี ระดับแม่ทีมอะค่ะลงมาสอนเกี่ยวกับใครที่สนใจทำธุรกิจนะคะ จะสร้างรายได้อีกกระเป๋าหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องสต็อกของนะคะไม่ต้อง มีสินค้านะคะมีระบบให้นะคะ ทุกอย่าง support หลังบ้านให้หมดค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ วันแรกเราลงเรียนเราก็อยากเรียนคอร์สที่มัน advance ขึ้นนะคะเราก็ถามว่าถ้าพี่สมัคร 2,500 พี่จะได้อะไรบ้างพี่จะได้เรียนอะไรบ้างเขาก็บอกว่าจะได้เป็นแพลตฟอร์มของ บริษัทอะค่ะก็คือสามารถ เข้าไปเรียนรู้ในนี้ได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยลงไป 2,500 ก่อนวันแรกที่เรียนนะคะ แล้วหลังจากนั้นโค้ชก็นัดเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนะคะ พอเรียนเสร็จปุ๊บก็จะมีครูพี่เลี้ยงนะคะหรือว่าโค้ชนะคะ หรือว่าคนที่สอนนะคะแม่ทีมอะค่ะมาช่วยประกบคุยนะคะว่าพี่เป็นยังไงบ้างธุรกิจแบบนี้สนใจแบบแพ็กเกจไหนดีถ้าให้ดีเลยอะ ถ้าไหวอะไปที่ 250,000 เลยมันจะดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะได้ รายได้จากหลายช่องทางแล้วก็พี่จะได้เรียน advance ขึ้นตลอดชีวิตนะคะสามารถเข้าไปเรียนผ่านแพลตฟอร์มบริษัทได้ตลอดนะคะ ตอนนั้นเรายังไม่กล้าตัดสินใจลง 250,000 เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจนะคะ เราก็เรียนไปสักพัก แล้วก็จะมีจัดงานประจำทุกเดือนนะคะที่เมืองทอง เขาก็จะมีแม่ทีมอะค่ะเชิญชวนให้ไปร่วมงานนะคะ ไอเราก็ลางานไปอยากรู้ว่าพี่มาสิคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านออนไลน์เขามารวบรวมกันอยู่ตรงนี้พี่จะได้มารู้ว่ามันเป็นยังไงชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะคะพี่ลองเข้ามาดูอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลย อยากมีรายได้เพิ่มเราก็เลยลองเข้าไปดูซิไม่เสียหาย พอเราเข้าไปปุ๊บก็จะมี ดารานักแสดงชื่อดังนะคะ ขึ้นมาการันตีเหมือนแบบสร้างความเชื่อมั่นนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะให้เรารู้สึกว่ามันโอเคนะบริษัทนี้มีระบบรองรับทุกอย่างนะคะ แล้วก็ คือหลังบ้านดีนะคะไม่ต้องสต็อกไม่ต้องอะไรก็คือการตลาดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสินค้าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหมอมีอะไรมาช่วยคอยตอบคำถามลูกค้าอะไรทุกอย่างนะคะแล้วก็ เราก็ตอนนั้นก็ ยังไม่ได้มีตังค์ถึงขนาดที่จะลงยังไม่ตัดสินใจก็เลยว่าตังค์ยังไม่พอ หลังจากที่อบรมเสร็จหรือเข้าประชุมที่ ในที่เขาจัดนะคะในจัดงานนะคะเขาก็จะ เรียกเข้ามาหาแม่ทีมนะคะแม่ทีมใหญ่อะค่ะเขาก็จะมีประจำแต่ละห้องนะคะ บอสนี้บอสนี้บอสนี้แต่ละห้องก็จะเชิญเข้ามานะคะ ใครอยู่สายไหนนะคะก็เข้าไปคุยอีกรอบนึงนะคะเพื่อปิดการขายนะคะ ถามข้อข้องใจเรามีข้อข้องใจเกี่ยวกับธุรกิจอะไรให้ถามบอสได้เลย ซึ่งเราก็ถามไปเขาก็ตอบมาเขาบอกว่าทำถ้าพี่ตั้งใจทำจริงๆอ่ะมันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยมั่นใจในอีกระดับหนึ่งนะคะเราก็เลยตัดสินใจเอ๊ะจะทำยังไงแต่เราไม่มีตังค์ถึงขนาดนั้น มีบัตรเครดิตก็ไม่พอเขาก็แม่ทีมเขาก็บอกว่า ช่วยแนะนำให้ขยายวงเงินบัตรนะคะ โทรให้เราโทรไปที่แบงก์ขอขยายวงเงินบัตรนะคะ เพื่อจะเอามาลงทุนนะคะ ถ้าไม่ลงตอนนี้ โปรดีมากเลยนะพี่ได้ไปเที่ยวเกาหลีด้วย แล้วก็มีคืนให้ด้วยค่ะ คือเหมือน cashback คืนมาให้ จากการที่เปิด dealer คนที่เปิด dealer เยอะ ก็จะมี cashback เข้ามาให้เราเยอะ อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนส่วนแบ่งผลกำไรอะค่ะ เสร็จจากนั้นแล้วเราก็แบบ รูดบัตร แล้วก็จ่ายเงินสดไปด้วยนะคะ เขาก็ทำให้เราหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง กลับบ้านมาขึ้นรถมาตังค์แทบไม่เหลือเลยนะคะ ต้องแคะกระปุก เหรียญที่รถอะค่ะ จ่ายค่าที่จอดรถ แล้วเรายังออกมาจากตรงนั้นเรายังคิดว่าเฮ้ยเราทำอะไรลงไปวะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะตอนนั้นบรรยากาศมันพาไปด้วย แล้วก็หลายๆคนก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้เราตัดสินใจลง เงินจำนวนเยอะขนาดนี้ค่ะ ซึ่งเราไม่ได้มีเงินสำรองติดตัวไว้เลยอะค่ะ เราถึงกล้าลงทุนไป
ลงไว้เท่าไหร่
รูดไปวันนั้นประมาณ 200,000 กว่าค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ลงมาครั้งแรก 2,500 ครั้งที่2ไปเรียน 25,000 ครั้งที่3ไปปิดจบที่งานนะคะ 200,000 กว่าบาทค่ะ
ไอตอนที่เราเห็นโฆษณาเขาโฆษณาว่าไปทำอะไร
โฆษณาว่าเรียนออนไลน์ค่ะแต่ถ้าใครสนใจทำธุรกิจร่วมกับบริษัทก็ได้ค่ะ
เรียนออนไลน์
เป็น partner บริษัทนะคะ
อ่า อ่า
ก็คือก็จะมีจาก เริ่มต้นสมัคร 2,500 ซื้อกินซื้อใช้มีแพลตฟอร์มบริษัทสามารถขายได้นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้า 25,000 นี่ก็จะเป็นเหมือนสาขาอีกสาขาหนึ่งเหมือนเราเปิดสาขา CP อะค่ะ เหมือนถ้าเราเปิด dealer ก็คือ dealer รายใหญ่นะคะ เราก็จะมีผลกำไรจากส่วนแบ่งจากหลายทิศทางนะคะ พอเราเข้ามาเรียนเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ได้อย่างที่สอนให้ขายปลีกนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าขายปลีกมันได้เงินน้อย ให้ยิงหานักเรียนเข้ามาเรียนนะคะ
อืม หาคนมาเพิ่ม
หาคนเข้ามาเรียนเพื่อที่จะมาเปิดสมัคร
อืม
จะได้กระจายของเราที่เรามีอยู่เนี่ย10 ลังเนี่ย
อืม
กระจายไปให้ลูกทีมที่เขาสนใจเรียนเผื่อเขาสนใจจะทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่คือวิธีการหาสมาชิกของเขา
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เขาสอนให้เราพูดอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีลักษณะของการขายฝัน
เขาจะมีสคริปต์ให้พูดนะคะ ว่าเราจะบอกนักเรียนยังไงให้เข้ามาเรียน